สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่แดงสิมาแชร์ประสบการณ์ วิธีแพ็คไม้ยูคาใส่ถุงเนาะจ้า แต่รับแดงเราต้องมีถุงก่อนเนาะจ้า ถุง9 9 คูณ 18เด้อจ้า ถุงหิ้ว แม่แดงก็จะเจาะรูนำเนาะจ้า เจาะรูนำ บ่ให้น้ำขังเนาะจ้ะ ถุงหนึ่งสิใส่อยู่ 20 ต้น 20 ต้นต่อหนึ่งถุงนี่เนาะจ้ะ จ้ามาเบิ่งแล้วจ้า แม่แดงสิเฮ็ดให้เบิ่ง พันปากถุงก่อนจ้ะ พัน สั้นแรกนี่หกต้นเนาะจ้ะ ชั้นแรกหกต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชั้นแรกหกต้น ชั้นที่สองนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชั้นที่สองก็หกต้น ชั้นที่สาม ชั้นที่สามห้าต้นเลยจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชั้นที่สามห้าต้น ชั้นที่สี่สามต้นนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม ชั้นที่สี่สามต้น เต็มถุงพอดีจ้ะ นี่คือวิธีแพ็คยูคาลิปตัสใส่ถุง ถุงหิ้วเนาะจ้ะ เวลานั้นก็หิ้วไปเลย ชั้นที่หนึ่งหกต้น ชั้นที่สองหกต้น เป็น 12 ต้น ชั้นที่สามห้าต้น เป็น 17 ต้น แล้วก็ชั้นที่สี่สามต้น เป็น 20 ต้นพอดี ถุงหนึ่ง 20 ต้นเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่แดงก็จะมาแชร์ประสบการณ์การแพ็คยูคาลงถุงเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมเนาะจ้ะ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า บ๊ายบายจ้า